ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้มีของครับ มีของเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไปเล่นของนะครับ แต่เป็นเทคนิคการเทรดครับที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้เนาะ ผมจะบอกก่อนว่าสูตรลับที่ผมใช้ในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับทำไมผมถึงทำเทคนิคนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้สอนในกลุ่มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม วี ไอ พี หรือ YouTube เนี่ยแล้วหลายๆคนเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีครับ ผมเลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ หรือใครเนี่ยที่เคยดูแล้วมาดูคลิปนี้ได้ก็ยิ่งดีเลยครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะสรุปมาให้ทุกคนได้ดูว่าเทคนิคที่ผมใช้ ไม่ว่าจะกลุ่ม วี ไอ พี หรือไม่ว่าจะเป็นใน YouTube เนี่ยนะครับ ผมใช้เทคนิคไหนในการมองแล้วหลายๆคนที่ทำตามเนี่ยแล้วมันได้ผลก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามช่อง เอ็น โอ เก้า ของเราให้ด้วยนะครับ ผมและโค้ชเตอร์เนี่ยจะลงคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันพุธเลยครับ โอเค เมื่อกดแล้วก็ไปดูกันเลยครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ากลุ่มที่ผมบอกไปต้นคลิปเนี่ยคือกลุ่มอะไรนะครับ ก็คือกลุ่มฝึกเทรดไปด้วยกันครับ ก็คืออ่าบรรยากาศในกลุ่มเนี่ยสามารถไปดูในเพจนี้ได้เลยนะครับ เอ็น โอ เก้า Signal Diary ครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ก็กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มฝึกเทรดไปด้วยกันนะครับ ก็คืออยู่ในคอร์สเรียนของ เอ็น โอ เก้า เนาะ ก็อันดับแรกเนี่ยนะครับสำหรับผมวันนี้ผมจะใช้เป็นของโบรกเกอร์ iqoption ครับสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นของ iqoption เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะให้ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่าน หรือเป็นมือถือเนี่ยมันจะให้ดาวน์โหลดแอปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วมันจะให้เราทดลองเทรด หนึ่งหมื่น เหรียญ ลองเทรดให้ถูกใจก่อน เมื่อถูกใจแล้วเนี่ยนะครับ ก็ฝากเงินเข้าไปได้เลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยก่อนฝากเงินต้องศึกษาการเทรดให้ดีๆนะครับ เพราะว่าการเทรดมีความเสี่ยงครับ แล้วก็อายุต้อง สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับผม เมื่อเราเปิดมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาตั้งค่ากราฟได้เลยครับ ตรงนี้เป็นกราฟแท่งเทียนครับ time frame หนึ่งนาทีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวชี้วัดตรงนี้เนี่ย หรือจะเพิ่มเติมเทคนิคก็คือ เอส เอ็ม เอ ห้า แบบผมก็ได้ เป็นที่ moving average ครับ ตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้เป็นค่า ห้า ครับ แล้วก็เลือกสีตามใจชอบได้เลยนะครับ เราก็ได้หน้าตากราฟประมาณนี้แล้วเนาะ โอเค เอ้ย แล้วก็ลืมบอกครับ อ่า ถ้าใครสมัครลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะได้รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผม มา เทคนิคในวันนี้นะครับ เราจะใช้เทคนิค เอส เอ็ม เอ ห้า หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ทุกคลิปมันก็เป็น เอส เอ็ม เอ ห้า หมดเลยไม่ใช่เหรอ เราจะมาดูคลิปนี้ทำไมล่ะ คลิปนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากคลิปอื่นๆครับ คลิปอื่นๆเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ เอส เอ็ม เอ ห้า โค้งขึ้นโค้งลงใช่ไหมครับ แต่คลิปนี้เนี่ยผมมีอะไรพิเศษมากกว่านั้นครับ มา มาดูตรงนี้เลย มาดูตรงนี้ก่อนเลยครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ โค้งลงใช่ไหมครับ เมื่อเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ โค้งลงแล้ว เราจะต้องกดลงใต้เส้นถูกไหมครับ ก็คือแท่งนี้ อ่า เส้นโค้งลงปุ๊บ อ่า กราฟอยู่ใต้เส้น กดลงแท่งนี้ อ่า อยู่ใต้เส้นกดลงแท่งนี้ แท่งนี้ แท่งนี้ ชนะแล้ว สี่ห้า ไม้ถูกไหมครับ แล้วแท่งนี้จะกด อ่า แท่งนี้อาจจะยังชนะนะครับ เฮ้ย อยู่ใต้เส้นอยู่ แท่งนี้กดต่อ แท่งนี้แพ้ แพ้เพราะอะไรครับ มาดูตรงนี้เลย ถ้าเราเปิดกราฟมาเนี่ยนะครับเราทันจังหวะพวกเนี้ยก็ดีไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเปิดกราฟมาเนี่ยเราอยู่จังหวะแถวๆนี้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วเรายังเห็นว่าเส้นโค้งลงอยู่แล้วเรากดลงตรงนี้เนี่ยเราแพ้อย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรมาดูตรงนี้เลย เมื่อกราฟเนี่ยลงมาแล้วใช่ไหมครับสังเกตว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยกราฟเนี่ยจะอยู่ใกล้เส้นมากนี่ระยะห่างกราฟเนี่ยกับเส้นใกล้เส้นมากนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยกราฟกับเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยเริ่มห่างกันแล้วครับ เมื่อกราฟเริ่มห่างกันแล้วเนี่ยกราฟมักจะกลับเข้าหาเส้น เมื่อกราฟกลับเข้าหาเส้นแล้วกราฟก็จะลงใหม่นั่นเองครับประมาณนี้เมื่อกราฟลงมาแล้วนะครับหนึ่งแท่งสองแท่งลงมาห่างเส้นแล้วสังเกตว่าความห่างเนี่ยเริ่มห่างแล้วกราฟมักก็จะกลับเข้าหาเส้นแล้วก็ลงมาใหม่กลับเข้าหาเส้นลงมาใหม่ เมื่อกลับเข้าหาเส้นเมื่อมันทะลุได้แล้ว นะครับผมกราฟมักจะกลับไปเทรนขาขึ้นหรืออาจจะลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็ต้องไปฝึกฝนกันต่อเนาะ แต่ที่ผมจะบอกในวันนี้ก็คือว่าเมื่อกราฟห่างเส้นแล้ว กราฟมักจะกลับเข้าหาเส้น ถ้าเราเปิดมาจากจังหวะที่กราฟอยู่ชิดเส้นแบบนี้หาจังหวะเทรดได้เลยนะครับผมแต่ถ้าจังหวะที่มันห่างเส้นแบบนี้แล้วแนะนำว่าให้ปล่อยไปได้เลยครับมาดูในลักษณะตรงนี้กันบ้าง ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยครับเทรนขึ้น ปึ๊บห่างเส้นแล้วกลับเข้ามาเส้น ห่างเส้นแล้วกลับเข้ามาเส้น ห่างเส้นกลับเข้ามาเส้นห่างเส้นกลับเข้ามา ปึ๊บกลับเข้ามาปึ๊บกลับเข้ามาปึ๊บกลับเข้ามา เห็นไหมครับผมว่ากราฟเนี่ยจะมีลักษณะที่ตามเส้น เอส เอ ห้า ไปเรื่อยๆเลยหรือเรียกอย่างว่าเส้น เอส เอ ห้า เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดกราฟไกลแล้วดึงกลับเข้ามาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเทรดจริงว่าการเทรดจริงเนี่ยผมจะเทรดเป็นแบบนี้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปนี้กันนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับวิธีการเข้าของผมเนี่ยเข้ายังไงและเข้าชิดเส้นเนี่ยจะดีจริงหรือเปล่ามาดูคลิปนี้กันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับผมเวลาผมเข้าออเดอร์เนี่ยผมจะเข้าตอนชิดเส้นเสมอครับทุกคลิปที่ผมเอามาให้คุณได้ดูเนี่ยนะครับก็คือผมจะเข้าชิดเส้นเท่านั้นนะครับผมเมื่อห่างเส้นแล้วเนี่ยผมก็เคยเข้าครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวนี้ให้ดูครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมเข้าห่างเส้นก็มีครับผมไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับห่างเส้นเนี่ยถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ครับในกรณีที่ว่าเส้นเนี่ยยังโค้งลงชัดเจนนะครับก็ลักษณะในต่างๆที่ผมบอกไปวันนี้เนี่ยนะครับแนะนำให้ทุกคนว่าเข้าชิดเส้นเท่านั้นเส้นโค้งขึ้นกราฟชิดเส้นค่อยกดขึ้นเส้นโค้งลงกราฟชิดเส้นค่อยกดลงนะครับเมื่อห่างเส้นแล้วแนะนำว่าให้ปล่อยไปเลยเนาะไม่งั้นเราจะเกิดความหวาดเสียวนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เนาะถ้าใครอยากจะดูคลิปอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ trend line price action เส้น SMA ห้า เพิ่มเติมสามารถดูในช่องนี้ได้เลยนะครับมีเพียบมากกว่าห้าร้อยคลิปแต่ถ้าใครเนี่ยนะครับไม่อยากจะศึกษาใน YouTube ละมันมีเยอะเกินนะครับอยากจะเรียนแบบจริงๆจังๆเลยนะครับสามารถทักมาตัวนี้เลยครับ add Line number nine option ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เนาะลองทักมาสอบถามก่อนได้เลยครับมีคอร์สราคาเท่าไหร่บ้างนะครับเพราะว่าแต่ละช่วงราคาจะไม่เท่ากันเนาะคอร์สหลักๆที่ผมบอกในต้นคลิปในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นคอร์สสามเลเวลครับก็คือเราจะมีการเรียนพื้นฐานถึงขั้น advance เลยหลากหลายร้อยนาทีมากๆนะครับเมื่อผ่านทั้งสามเลเวลแล้วเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบให้ทำถ้าทำผ่านก็จะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี Signal ครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะฝึกเทรดไปด้วยกันเวลาประมาณสามทุ่มของทุกวันเลยนะครับถ้าอยากจะเรียนด้วยกันเนี่ยสามารถทักมาได้เลยนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยไม่อยากจะเสียตังค์หรือศึกษาใน YouTube ก็พอละก็สามารถดูในช่องนี้ได้เลยนะครับมีหลากหลายร้อยคลิปมากๆและผมกับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะอัปเดตให้คุณเนี่ยทุกๆวันพุธเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ